ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับผม บรรยากาศโอ้ สำรวจภายในบริเวณเต็นท์เรานะครับว่า ฝนตกขนาดนี้เอาอยู่ไหมครับ โอ้นี่ เสียง ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แล้วนะครับผมตอนนี้ที่ฝนตกเทลงมานี่ หน้าเต็นท์เราก็ เทอยู่ตลอดเวลาครับผมดู ต้องสังเกต น้ำขึ้นหรือไม่ครับผม ยิ่งพูดยิ่งหนักครับฝน เอา บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผม ฝนก็ได้หยุด แต่ก็ ยุงก็เยอะพอสมควรครับระหว่างหัว ก็ได้ทิ้งร่องรอยไว้นะครับ แต่ด้านในก็ยัง แห้งสนิทครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มมืดค่ำแล้วนะครับ เราก็ต้องคอยระวังเรื่อง น้ำที่ จะมาหรือไม่เพราะบางครั้ง ฝนตกด้านบนนะครับ โอ้ต้น สูงใหญ่มากนะครับผมต้นนี้ โอ้ เสียงน้ำหน้าเต็นท์ของเราก็ดังกระหึ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมจะพยายามเดินเข้าไปใกล้ให้ที่สุดครับ หัวเริ่มเปียกแล้วครับผม นี่ครับ น้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาใกล้ เยอะที่สุดแล้วครับเป็นละอองที่ทำให้เราเปียกหมดครับตอนนี้ โอ้โหสุดๆครับ ตอนนี้ผมได้มายืนอยู่ใกล้แล้วครับ สภาพ ตอนนี้กล้องเปียกหมดแล้วครับผมต้อง ขอตัวออกจากจุดนี้ครับ นี่คือสภาพ เต็นท์เรานะครับก็จะมีลำธารไหลผ่าน หน้าเต็นท์เอื่อยๆก็จะมีฝูงปลาอยู่นี้นะครับผม เต็มไปหมดนะครับปลาเล็กปลาน้อย แต่เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาครับ เนื่องจากว่าเป็นบ้านของเขาแต่ว่า เรามาใช้พื้นที่ของเขา สังเกตดีๆครับปลาเยอะมากครับผม เต็มไปหมดแล้วครับผมเนื่องจากว่ามันจะมาอออยู่ ตรงบริเวณน้ำตกเล็กๆด้านหน้านี่ครับ นี้พูดยังไม่ทันขาดคำก็ ฝนลงหนาเม็ดเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ แต่วันนี้ผมก็คงไม่ได้ใช้ สายคิดตัวนี้ ผมใช้มุ้งเปลือยนะครับคืนนี้ ไฟชีต เค ทู นะครับ เค ทู กอซี่ขนาด สี่จุดห้าคูณห้า เมตร เอาอยู่ครับถึงจะหนัก ขนาดไหนครับเราก็จะทำเป็น จั่ว slope เพื่อให้ ฝน ตกลงจะไปทางบริเวณที่ต่ำกว่าครับ ผมเลยเป็นคนที่ชอบบรรยากาศแคมปิ้งฝนตกนะครับหลายหลายคนก็ คงจะมีความชื่นชอบเช่นกันครับ หนึ่งชอบหน้าหนาว ชอบหน้าฝนแต่ว่าก็ไม่ไม่ให้ถึงให้ตกจนเละเทะจน ไม่สามารถ ออกจากบ้านออกจากเรือนได้นะครับก็เอาพอประมาณครับ แต่เวลานอน ฟังเสียงฝนตกนี่รู้สึกฟินนะครับผม เขาถึงบอกว่า ธรรมชาติบำบัดครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามโมงครับ แดดร่มลมตกหลังจากที่ช่วงเวลาบ่ายโมงบ่ายสองโมงฝนได้เทลงมาแล้วก็ หยุดไป ผมเดินมาได้ประมาณสักสองร้อยเมตรแล้วครับ บริเวณจุดนี้ก็ จะมีนักท่องเที่ยวมาแคมปิ้ง กันอยู่ หลายกลุ่มหลายคนอยู่ครับ บางคนก็ใช้รถตู้ครับ ในการ นอนในการเดินแคมปิ้งหลายคนนะครับที่ ทุกวันได้ใช้วิธี นอนในรถครับ ก็สะดวกสบายที่ไม่ต้องขน ของขึ้นลง ลานวังปลาเวียน บริเวณจุดนี้ก็ สามารถนั่ง ชิวๆอุ้ยลื่นนะครับ ก็จะมี เด็กๆเล่นน้ำเต็มไปหมดแล้วครับ ผู้คนก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ ทั้งที่ก็ บ่ายสามโมงกว่าแล้วครับตอนนี้ แต่ก็ต้องเดินระวังเดี๋ยวตกเนื่องจาก ทางเดินลื่นครับ โอ้โหนู่นเลยครับ เจอแล้วครับผม